เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เปิดสเปค เอ็ม จี ห้า รุ่นพิเศษ ลุ้นเข้าไทย มาพร้อมกับเครื่องยนต์ที่แรงขึ้น สวัสดีครับเพื่อนๆ เว็บไซต์อย่าง Autohome มีการเผยภาพภายนอกและภายในของ เอ็ม จี รุ่นพิเศษอย่างเป็นทางการ โดยจะให้ความสำคัญกับรายละเอียดของเทคโนโลยี รวมไปถึงการออกแบบในส่วนต่างๆ และคาดว่าจะมีการเปิดตัวภายในปีนี้ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมารับชมรายละเอียดบางส่วนของรุ่นนี้กันครับ เผื่อจะมีลุ้นเข้ามาไทยบ้าง เพื่อจะตอกย้ำกับยอดขายที่ดีอยู่แล้ว ในส่วนของขนาดมิติตัวถังรถ ความยาวของรุ่นนี้จะอยู่ที่ สี่พันหกร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร ซึ่งจะมากกว่า เอ็ม จี ห้า ในรุ่นมาตรฐาน จะอยู่ที่ ยี่สิบ มิลลิเมตร ในส่วนของความกว้างและความสูงจะเหมือนกัน ความกว้างจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสอง มิลลิเมตร ความสูงจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร ในส่วนของขนาดเครื่องยนต์ เอ็ม จี ห้า รุ่นพิเศษนี้ จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบ มีกำลังแรงม้าสูงสุดจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้า ถ้ามาบ้านเราได้เครื่องยนต์ที่แรงขึ้น แบบนี้ก็ถือว่าครบครันเลย สำหรับการออกแบบภายนอกของ เอ็ม จี ห้า รุ่นพิเศษนี้ จะได้รับแรงบันดาลใจมาจาก เอ็ม จี หก Pro ด้วยกระจังหน้าแบบดุดัน ที่มีช่องดักลมขนาดใหญ่ พร้อมไฟ Daytime Running Light รูปตัว วาย ที่อยู่ด้านบนของกระจังหน้า ส่วนด้านล่างจะถูกติดตั้งไฟส่องสว่างแบบ แอล อี ดี ดูเฉียบคมและลงตัวมาก มาพร้อมกับล้อแม็กลายห้าก้านสีดำ และตัวยาง สองหนึ่งห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด และคาลิปเปอร์เบรกสีแดง ในส่วนของด้านท้ายจะถูกติดตั้งสปอยเลอร์สีดำแบบสองส่วน พร้อมท่อไอเสียคู่ที่ด้านซ้ายและด้านขวา ในส่วนของรายละเอียดภายในนั้น จะเน้นการออกแบบที่ดูเท่และสปอร์ต มาพร้อมกับหน้าจอคู่ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว ซึ่งรวมไปถึงหน้าจอ แอล ซี ดี ในส่วนที่แสดงข้อมูลการขับขี่ เน้นความรู้สึกของเทคโนโลยี รวมไปถึงการตกแต่งด้วยโครเมียม และแผงโลหะขัดเงา นอกจากนี้เบาะนั่งจะเป็นแบบสปอร์ต ปักโลโก้ เอ็ม จี และเดินด้ายตะเข็บสีเหลือง หลังคาแบบซันรูฟของรถยนต์รุ่นใหม่นี้ จะใช้แนวคิดการออกแบบที่โปร่งใส และซันรูฟบนหลังคาจะรวมเข้ากับกระจกหลัง ทำให้มีขอบเขตการมองเห็นที่ดียิ่งขึ้น เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ สำหรับข้อมูลเบื้องต้นของ เอ็ม จี รุ่นพิเศษนี้ ต้องมารอดูกันครับว่า เอ็ม จี ประเทศไทยจะนำรุ่นนี้เข้ามาทำตลาดหรือไม่ เพื่อตอกย้ำความสำเร็จ หากเพื่อนๆชอบคลิป ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ